โอเคต้องขอกราบสวัสดีคนด้วยเลยผมตอนนี้ก็อยู่ในการฟลุกนะครับผมเดี๋ยวนี้ผมจะเล่นมินิเกม murder นี่เองผมวันนี้เราอยู่กับใครครับผม
อยู่กับเทียค่ะ
เย้ปะเดี๋ยวไปเริ่มเล่นมินิเกม murder ดีกว่าครับผมปะ
อืม
let's go ทุกคนนะผมเราเป็นใครก็ไม่รู้นะฮะในตานี้เนาะ
เป็นอะไร
ไม่บอก
เออ ไป
เดาเองเดาเองครับผมนี่ทุกคนเดี๋ยวเราต้องเก็บทองนะเธอเป็นหรือเปล่า
เราก็ไม่บอกหรอกเอ๊ะเอ๊ะ
ทุกคนนะครับผมเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมต้องเก็บก้อนทองเนี่ยให้ครบสิบอันนะเป็นธนูเนาะคือมาฆ่า
แสดงว่าเธอ
ฆาตกร
แสดงว่าเธอก็ไม่เป็นอ่ะดิ
เอ้าไม่แต่ฆาตกรก็สามารถได้ของได้นะ
อ๋อ
ใช่ อันนี้แค่พูดในภาพรวมแต่จริงๆไม่ได้เป็นหรอก
อืมหรือว่าเป็น
จริงๆ จริงๆนะไม่เป็นจริง
น่ากลัว
อันนี้คือซื้อ Magician ไอติม
เฮ้ยเอ๊ะ
อันนี้คืออะไรเนี่ยไอติมเลยเนี่ยอุ้ยทุกคนไอติมวิ่งเร็วเฮ้ยตรงไหนตรงไหนตรงไหน
เออเออ ข้างล่างข้างล่าง
โว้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 
ชั้นหนึ่งอะ
ข้างล่างเหรออีกชั้นหนึ่งน่าจะเดี๋ยวนะ
ล่างเมื่อกี้ได้ยินเสียงตึ๊บตึ๊บอะเหมือนมันฆ่ากัน
ธนูตกตรงนี้เดี๋ยวนะแป๊บนึงนะแผนที่ก่อนนะลูกธนูตกอยู่ข้างล่างตรงตรงนี้เหรอตรงไหนอะแป๊บนึงนะนี่ไงเจอแล้วทุกคนผมจะเป็นคนจัดการฮัน
มัน
hunter เองครับผมในตานี้เฮ้ยมีคนตามหลังมาเอ้ยแป๊บนึงเฮ้ยใครคนไหนคนไหนขอบคุณนะทุกคนนะ
คนไปไหน โอ้ย ไม่รู้คนไหนอะ
ระวังนะระวังระวังนะระวังระวังไอ้คนไอ้คนที่เป็นเพื่อนเนี่ยเอ้ยกลัวเนี่ยคนไหนคนไหน
เฮ้ยเฮ้ย อย่ามาใกล้
มันอยู่ข้างบนปะใช่ไหม
ข้างบนไม่มีนะ
น่าจะข้างบนหรือเปล่า
ข้างบนอยู่กันเป็นกลุ่ม
ใครนี่อ่ะ เฮ้ยกลัวกลัวแป๊บนึงนะฆาตกรเป็นใครกันนะเฮ้ยเจอแล้ว
โอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เย้ชนะเย้
เย้
ชนะเว้ยทุกคนเย
ฆ่าถูกคนเหรอ้
ใช่ใช่ใช่เจอคนแบบมันเจอมันถือดาบพอดีเลยเมื่อกี้
อ้าว
มาทุกคนด่านที่สองนะครับผมอันนี้น่าจะเป็นด่านที่มีชื่อว่าซับเวย์น่าเป็นอ่ารถไฟใต้ดินนะด่านนี้ด่านนี้ทุกคนผมได้เป็นบทบาทนี้นะครับผมไม่บอก
ไปป๊อปละ เป็นไรอ่ะ เออเออ
เป็นบทที่
มีปุ่มอะไรด้วยตื้อตื้อตื้อมีปุ่มด้วย
ฮะ อันนี้คือปุ่มเหมือนเป็นปุ่มปิดประตูอ่ะเป็น close gate ก็คือปิดประตูนั่นเอง
โอ้ยปิด ปิดไม่เห็นได้
ได้ผมต้องหาทองกันนะทุกคนนะเพื่อไปแลกเป็นไอเทมไม่ใช่เขาไม่ใช่เขา
เออ น่า ว่า เออ เออ อะเขาล่ะ
อ้าว
อะเขาเหรอ
เฮ้ยดีดีดีกัน
เอ้ยไอ้นี่มันนิสัยไม่ดีมันแย่งทองเขาอ่ะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเอ๊ะทำไมเอ๊ะตอนนี้เหมือนฆาตกรยังไม่ฆ่า
อืม
คนเลยนะตอนเนี้ยทุกคน
เฮ้ยเสียงอะไรอะรถไฟรถไฟรถไฟมา
ระวังคนนะระวังนะเราห้ามยืนนิ่งนะทุกคนนะไม่งั้นเราต้องตกเป็นเป้าสายตาของฆาตกรนะทุกคนระวังเด้อ
ของใครไงล่ะ อะไร
เฮ้ยทุกคนหายไปแล้วไหนอยู่ตรงไหนเมื่อกี้
ฮึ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 
ฆาตกรนี่เป็นใครไม่เห็นจะทำนาย
ไม่เห็นแบบมีใครทำอะไรเลย
นั่นดิ
โอ้ย
ฆาตกรอยู่ตรงไหนนะไม่มีเดี๋ยวนะใครเป็นฆาตกรวะเนี่ยเฮ้ยทุกคนทุกคน
โอ้กระจายมากเลย สีดำสีดำเสื้อสีดำเสื้อสีดำเห็นมันคาดตอนหน้าต่อตาเลย
คนไหน ไอเสื้อหมีเหรอใช่ไหมไอหัวหมีหรือเปล่า
ที่เนี่ยเออนั่นแหละสีดำผู้ชายอ่ะมันเป็นเสื้อสีดำอ่ะมันฆ่าต่อหน้าต่อตาเลยน่ากลัววะ
โอเคโอเค กลัวเนี่ย เฮ้ยอย่าบอกว่าเป็นเป็นไอคนเนี้ย
โว้วเกือบโตเกือบโตเกือบโตน่า
คนไหนอ่ะเดี๋ยวนะถ้าเป็นไอเสื้อสูทดำนี่น่าจะมีอีกคนหนึ่งอ่ะ
มันมีมันหลายคนอ่ะสีดำอ่ะ
แล้วมันเป็นแบบมันแต่งตัวมันเป็นยังไงเป็นเสื้อผ้าเลยเหรอ
เห็นแต่ข้างหลังมันเป็นสีดำใช่เพราะว่านี่รีบวิ่งมาก่อนอยู่ไปก็ตาย
อ๋อเอาเอาแล้วทุกคนแย่แล้ว
เฮ้ยเสียงอะไรอ่ะเสียงอะไรเย้
เอ้าชนะเฮ้ยชนะเย้ชนะแล
แต่ว่าเทียน้ค่าถู
ว เย้ จี จี ผม จี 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 ครับด่านนี้พี่ด่านนี้ชื่อว่า Snowfall น่าจะเป็นหิมะตกนะด่านนี้ด่านในธีมวันคริสต์มาสใช่ดูดิเฮ้ยทุกคนบ้าน
โอ้ มีกล่องของขวัญด้วย
บ้านโคตรสวยเป็นแบบธีมหิมะเลยนะทุกคนนะเป็นธีมแบบว่าแบบวันคริสต์มาสอะไรอย่างงี้ทุกคนเราต้องทำภารกิจเดิมผมคือการที่เราต้องหาทองให้ครบสิบก้อนเพื่อเราจะแลกเป็นธนูนั่นเองอันนี้คืออะไรเอ้ยเป็นของขวัญเอ้ยเจ๋งเจ๋งเจ๋งอันนี้คืออะไรซื้อ
มีซานตาคลอสออกมานะ ตึ๊ดตึ๊ด
shovel ซื้อ shovel มันทำไม
มันไม่มีทางขึ้น
เฮ้ยซื้อบอลหิมะด้วยเฮ้ยดูดิเฮ้ยมาดิบอลหิมะโยนใส่โยนใส่เลยนี่แน่
เฮ้ย ไม่เจออะไรเลย
นี่แน่โอ้ยเจ็บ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 โอ้ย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 
มีรถด้วยเขาเข้าทางไหนกันอ่ะ
คาทางออกมั้ง
ทำอะไรอ่ะ
หืม
เมื่อกี้ถืออะไรอ่ะ
ใครถืออะไรอ่ะ
เอ๊ะถืออะไรนะ
เฮ้ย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 เดี๋ยวนะ
ถืออะไรอ่ะ
มีคนตายเพิ่มสองคนเฮ้ยระวัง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 ทุกคนนะผมผมว่าผมต้องรีบแบบว่า
ถือไม่ได้แล้ว
หาที่แอบก่อนครับตอนนี้เพราะว่าเราไว้ใจใครไม่ได้นะครับตอนนี้
ไม่ไว้ใจเขาหรอไม่ไว้ใจเขาหรอ
ไม่อะ ไม่อะไม่ได้อะตอนนี้เหมือนว่า
อุ้ยไอ้นี่ไงผู้หญิงเออตาย
คนไหนเป็นคนไหนเป็น
ไอ้ผู้หญิงหัวชมพูเนี่ย
เฮ้ย
หัวชมพูเนี่ยหัวชมพูก่อนเลยเออ
โอ้ยโอ้ยโอ้ยวิ่ง โอ้ยตาย
เออ
โอ้ไม่รอดเลยตาย
เออเห็นมันถือดาบแล้วนะแต่วิ่งหนีไม่ทัน
มาทุกคนนะผมด่านที่สามเป็นด่านชื่อว่า Transport นั่นเองนะครับผมเอาแล
เออ้
ว
ไม่ได้อีกแล้ว
นี่ดีกว่าเอ๊ะพูดแบบนี้มันแปลกๆนะเนี่ย
ไม่แปลกหรอก
พูดแบบนี้นี่มันแปลกๆนะครับเนี่ย
เราน่ะเป็นคนดีมาตลอด
ใช่หรออุ้ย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 อะไรอ่ะอุ้ยอุ้ย
เป็นคนดีเฮ้ยเฮ้ยได้ยินเสียงอะไรตึกอะเมื่อกี้
อุ้ย อุ้ยมันเป็นท่อ
นี่ไง ไอ้มันฆ่า
คนไหน
ต้องเป็นตัวนั้นแน่เลยไม่รู้ดูไม่ทัน
อ้าว
ได้ยินเสียงตึ๊บคนไหนอ่ะ
เฮ้ยเธอหรือเปล่าเนี่ยที่ยิงตามหลังเข้ามาเนี่ย
ไม่ใช่ ไม่ใช่
ใครคือ murder วะน่ะ
เดี๋ยวไว้ใจกันนะใครอ่ะเมื่อกี้เห็นอยู่อ่ะเฮ้ย
โว้โว้โว้
เฮ้ยเออเสียงอะไร
ใครกันนะที่เป็นคนทำน่ากลัวจังเลยครับตานี้ เอ้ยโอ้แย่แล้ว
มีเสียงตึ๊บตึ๊บเลย
หนังสือตายเดี๋ยวนะ
ว่าว่ะ
แล้วธนูตกตรงไหนเอ่ยธนูตกอยู่เอ่อโอ้โหทุกคนฝั่งนู้นเลยนะครับปะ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 
เฮ้ยมันฆ่าแบบรัวมากอ่ะ
เฮ้ยเราต้องถ้าเกิดไม่ไหวจริงเราต้องแอบแอบได้นะตรงนี้เฮ้ย
รวมกันเราอยู่
ใช่ใช่
รวมกันเราตายได้เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยกูเห็นแล้วไอ้
คนไหนเป็นคนไหนเป็น
ตายดูไม่ทันมันแทงข้างหลัง
อ้าวเฮ้ยเป็นอันนี้ปะเนี่ยเดี๋ยวนะ
อ๋อไอ้ธนูมันเอา
อุ้ยเจอเจออุ้ยเจอเจอ
ไม่ได้โดนฆาตกรฆ่า
ตอนหลังมาเนี่ยเมื่อกี้เห็นเมื่อกี้เห็นคนนึงเฮ้ยมันถือดาบเมื่อกี้เห็นคนนึงเฮ้ยชนะเฉยอ้าวเย้
เย้ ตัวปลาหลอก
ทุกคนด่านต่อไปด่านนี้มีชื่อว่า Library หรือห้องสมุดนั่นเองนะครับผมอุ้ยด่านนี้บอกเลยว่าโคตรชอบด่านห้องสมุดเนี่ยใช่ใช่ไปแล้วมาอยู่แล้วเด้
โอ้ อีกเลย
อใช่หรือเปล่า
ใช
อ่่ายิ้มแบบนี้มีพิรุธนะเนี่ย
แล้วเธอล่ะ
ฮะ
แล้วเธอล่ะ
ไม่บอกหรอกวาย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 
เป็นหรือเปล่า จำไว้เฮ้ยโอ้
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยทุกคน
อะไรอ่ะ
ฆ่าเองพูดเองหรือเปล่าอันนี้คือ
นี่เสียงอยู่ข้างบนเหรอนี่เสียงเนี่ยจริง
เอ้ยเอ้าตายเอ้าเอ้าเอ้า
เฮ้ย ใครเป็นใครเป็น
ไม่รู้ว่าใครเป็นเมื่อกี้ไม่ได้มองหลัง
เนี่ย ธนู เออแอบตรงไหนดีเหรอ
ระวังนะระวังนะ
เป็นนัก
ระวังเด้อระวังเด้อ
จิ๋วโคนันเอ้ยมันอยู่แถวนี้เหรอเฮ้ยเฮ้ย
ไม่รู้เหมือนกันเขาตายตรงไหนวะเขายังไม่รู้เลยเนี่ยเขาน่าตายตายอีกห้องหนึ่งอ่ะมันก็เป็นห้อง potion นี่แหละ
เราน่ะจะอยู่รอดเป็นคนสุดท้ายได้เลย
ตายเลย
เราไปแอบตรงไหนดีเนี่ยมีคนอยู่ข้างบนเหรอไปแอบ
มีไหมหรออันนี้ไม่รู้อ่ะ
เฮ้ยกลัวเนี่ยเอ๊ะทำอะไรอ่ะ
ระวังนะเผื่อเผื่อมันเป็นมันควักดาบมาฟันเลยนะระวังนะฆาตกรเป็นใครอ่ะเอ้ยเดี๋ยวนะเดี๋ยวไปส่องก่อนเอ้ยฆาตกรน่าจะเป็นน่าจะเป็นไอ้อ้าวเอ้ย
ทำอะไรอ่ะ <laughs> อ้าอยู่ตรงนี้เลย
ตายแล้วเหรอ
มีใครเห็นเราไหม
เห็นเห็นเห็นมันเห็นเอ้ยระวังมีคนนึงมาข้างหน้าระวังฆาตกรหรือเปล่าอ้าว
ถ้าถือดาบเออหนีไม่ทัน
เอ้ยเหลือหนึ่งคนตรงนี้เหลือคนนึง
<laughs>
อุ้ยอ่าตกไปตายอ่าเราแพ้
มา
ด่านนี้มีชื่อว่าอะไรเนี่ย Achieve Top Four นะครับผมอ่ะทุกคน
ฉันร้องอะไรอ่ะเออ
เราก็ได้บทบาทเป็นบทบาทที่ดีเลยครับตานี้
อีกละ บทบาทที่ดีหมายถึงอะไรนะ
เอาก็ดีไงเอางงอะไรเนี่ยเดี๋ยวเราต้องหาทองมาเดินทุกคนนะสิบก้อนนั่นเองเพื่อแลกเป็นธนูกับลูกธนูนะครับผมอย่างหนึ่งเอ้า
เอาหลุด
เอ้าอะไรเนี่ยเอ้าว่ามาดันใหม่เฉยงงนะเนี่ย
เอา งงเลย
มาทุกคนครับผมเดี๋ยวเราจะมาทุกคนครับผมเดี๋ยวผมจะมาแลกทองกันเนาะก็เก็บทองครบสิบอันครับผมทุกคน
เธอเป็นอะไรอ่ะเธอเป็นฆาตกรหรือเปล่า
ไม่เป็น
ไม่เหลือเนี่ยคำอย่างเงี้ย
ไม่ได้ ไม่ได้เป็น
น่ากลัว
อ้าว เอาไปดีต้องหลอกกันเลย
นั่นไงแล้วถ้าเราเห็นอะไรแดงๆเราจะวิ่งหนี
โอ้เธอไม่เชื่อเธอไม่เชื่อเขาอีกแล้วเขาไม่ได้เป็น
อะไรแดงๆเอ้ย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 ใครอ่ะใครมันตี
เอาก็เขาเอาก็เขาไม่ได้เป็นจริงๆเนาะเดี๋ยวนะผมหาทองอีกแปดก้อนทุกคนนะเราก็จะได้เป็นธนูแล้ว
จะเป็นฆาตกรแล้วหรือเปล่าเออเป็นอยู่แล้วนี่
โอ้ย
เป็นอยู่แล้วนี่
ไม่ได้เป็นฆาตกรเธอเชื่อเขาสิเขาไม่ได้เป็นฆาตกร
เธอเป็นคนที่ทำร้ายเราเบ้อ
เอ๊ะเหมือนทำไม
อันนี้มันขโมยทองไปต่อหน้าต่อตาเลย
ลืมหน้าที่มันซะวะ
เพราะว่าเธอไง
เอาเขาเขาไม่ได้เป็นอ้าวโอ้อะไรเนี่ย
เธอไง <laughs>
เขาไม่ได้เป็นก็ก็คือไม่ได้เป็น
ฆาตกรเหม่ออยู่เขาอาจจะแบบชิลไงปล่อยชิลเหลือหนึ่งนาทีค่อยหา
เราเหลืออีกทองประมาณสี่ก้อนนะคนดูนะเราก็จะครบแล้ว
เฮ้ย เออ เอ๊ะอะไรเห็นอะไรแดงๆแหละเห็นอะไรแดงๆแหละ
เอาก็ เพราะเขาไม่ได้เป็น
เธอนี่มัน
ว้าวโดนหลอกแล้วแหละ
ได้จำไว้ว่าเธอน่ะเป็นคนอย่างนี้
เฮ้ยเจอหนึ่งคนข้างหน้า
นิสัยไม่
เจอหนึ่งคนข้างหน้าตรงนั้น
ดีไป เฮ้ยอันนี้โคตรเนียนอ่ะ
เฮ้ยไอ้เหี้ยดาบกูหลุดอุ้ยเหี้ยเพโอ้ยโดนยิงเออจบเลย
เย้
โอ้
เธอฆ่าเราไม่เนียนหรอก
ยเรียบร้อยเลย โอเคทุกคนผมก็จะเป็นฆาตกรแค่ตาเดียวนะทุกคนนะโอ้โหเมื่อกี้เกือบชนะแล้วอีกแค่นิดเดียวเองเนาะเธอเนาะโอ้จบเลยนั่นดีไอ้ว่าเธอ
ใช่ เขาไม่ได้เป็นเลย
ไอ้ว่าเธอก็รู้ว่าเขาเป็นไง
เขาไม่รู้ไง
เพราะเธอ เพราะเธอจับไต่เขาได้ไงว่าเขาเป็นนะ
เธอมันหลอกลวง เธอมัน
โอเคครับผมใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมช่วยกันที่จะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับผมแล้วก็ไว้เจอกันกับพวกเราในมิเกมหน้าครับผมสำหรับนี้ก็สวัสดีครับบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
เย้